สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย <laughs> มา มาโพอยู่กูลพี่น้องเมื่อวานนี่ อัน เมื่อเมื่อวานเมื่อวานมันบอกว่าแม่นแม่นเมื่อวานตอนเช้าออกออกจากโรงแรมกันตอนแปดโมงครึ่งมันบ่ที่ว่าไปเช่าโรงแรมนอนกันนะออกจากโรงแรมแปดโมงครึ่งตอนแรกคิดว่าจะขับรถลงมาเรื่อยๆแล้วก็ค่ำค่ำไหนก็จะแวะ แวะนอนนั่นเนาะค่ะเนาะแวะกางเต็นท์นอนนั่นแต่เผอิญว่า พ่อใหญ่เพิ่นขับรถลงมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง อืม ขับรถหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนค่ะ ขับรถลงมาถึงถึง Gol แคมปิ้งแคมปิ้งของอีนางนี่แหละ หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะพี่น้องเนาะเพิ่งมาถึง Gol กันตอนสิบโมง โอ้ยอีนางละ พัดกันขับค่ะ พัดกันขับสองคน พัดกันขับสองคนอีนางขับประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงอีนางเนี่ยเมื่อยแอแลพี่น้องค่ะคันว่าอีนางเมื่อยนี่อีนางขับรถต่อบ่บ่ได้เลย ตาตาลายพี่น้อง ตามันลายค่ะ ก็เลยเปลี่ยนให้พ่อใหญ่ขับพ่อใหญ่เพิ่นขับ คนเดียวตลอดทางเลย บ่เมื่อยบ่เป็นเด้พ่อใหญ่ก็ได้โอ้ยคักแน่บ่ได้บ่ได้พักแวะไหนบ่ได้พักแวะไหนกันเลยเด้พักแวะแค่เติมแบตรถสิบนาทียี่สิบนาทีแค่นี้พี่น้อง อืมแล้วก็ยิงยาวกันเลย มาฮอดก็หิวค่ะพี่น้องค่ะ หิวกินอีหยังก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปนอนกัน โอ้ยคักแน่อุตส่าห์ขับรถขึ้นไปเที่ยวเหนือพี่น้องเที่ยวแป๊บเดียวแล้วก็ขับรถกลับปานนั้นพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเธอต้องหยุดอ่าเธอเธอต้องหยุดงานสองอาทิตย์เพื่อที่จะขับรถขึ้นเหนืออยู่โดนๆกันบ่เด้พี่น้องค่ะขับรถขึ้นไปถึง วันอังคารส่วนกลับแล้ว มันบ่บ่แม่นหยังดอกอากาศมันบ่ดีค่ะอีนางพาพี่น้องมากินมาม่าว่าจะกินอยากกินเผ็ดๆก่อนเข้านอน มาม่าแห้ง มาฮอดแคมปิ้งเบิ่งคนอันเงียบๆพี่น้องคะนักท่องเที่ยวเริ่มบ่มีแล้ว เริ่มจะเข้าหนาวแล้ว เบิดช่วงอ่า Ferie แล้ว ได้กินมาม่าแห้งโอ้ยคือแห้งคักแต่ว่ามาม่าก็ได้ กินเสร็จแล้วก็จะไปนอน พี่น้องโอ้ยเมื่อย เดินทาง ทรหดมากเลย อุตส่าห์เตรียมเต็นท์ไปนอนอย่างดีได้นอนเต็นท์สองคืน นอนเต็นท์สองคืนลมแห้งค่ะ อยู่อ่าลูฟุสบีชแคมปิ้งนั่น อากาศสวยมากๆพี่น้องคะสวยมากไปรอบนี้บ่ได้ปีนเขาเพราะว่าอากาศบ่ดี เดี๋ยวรอเบิ่งรอบหน้าค่ะ รอบหน้านี้จะต้องไปปีนเขาให้ได้พี่น้อง อืม ที่จริงมันก็แห้งโพดเด้มาม่าแห้งก็แห้งคักแห้งแน่เด้มาม่าก็ได้ ยังบ่ทันได้โทรหาหมู่อยู่นี่เลยค่ะ คิดว่าอาจจะนัด ไปหาหมู่ <coughs> ไปกินข้าวบ้านหมู่ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์พากันนัดหยุดงานกันพอดีอะนะ ตอนแรก ตอนแรกนัดกันไว้ตั้งแต่ก่อนที่นางจะเดินทางไปลูฟุตบัดทีนี้ บัดทีนี้บอกหมู่ว่าเปลี่ยนแผนว่าอีนางจะไปลูฟุตก็บ่รู้ว่าจะกลับ จะกลับมาเร็วอะนะก็เลยยกเลิกแผนกันบัดทีนี้อีนางกลับมาเร็วพี่น้องยังบ่ทันได้โทรบอกหมู่อยู่ <laughs> ให้นางคนก่อน หิวข้าว ใช้รถไฟฟ้าขับไปนี่ประหยัดพี่น้องประหยัดกว่าน้ำมันหลายเติบเลย อืม <coughs> โอ้ยฉุนพริกพี่น้อง ขอโทษขออภัย ฉุนพริกคัก เมื่อยๆมากินร้อนๆเผ็ดๆ มาได้กินมาม่ากัน โอ้ยมันคือแห้งคักแท้แท้ อืม มาม่าแห้งขี้เมา นางนี่ นั่งสับผงกมาตลอดทางเลยพ่อใหญ่บ่มีอาการอิหยัง บ่มีอาการง่วงบ่มีอาการเมื่อยอิหยัง งึดหลาย แล้วกินกาแฟแต่กาแฟดำ แล้วก็โค้ก ตลอดทางแล้วว่าคันกาแฟดำเบิด มันจะช่วยให้หายเมื่อยได้นะ มันจะช่วยให้เราตื่น กาแฟดำเนาะ คันว่าบ่มีบ่มีกาแฟดำก็กินโค้ก พ่อใหญ่เลาว่ามันช่วยได้ช่วยได้อีหลีเดะโค้กอะ ขับรถเมื่อยๆกินโค้ก ก็ขับรถขึ้นเหนือแล้วก็ขับรถกลับโค้กขวดใหญ่เบิดสองขวดเนาะ <laughs> อืม
Til Aronian. Det han er å spille
Magnus nå får erfare hvordan det er å sitte og vente på motstanderen sin, som han pleier egentlig ikke å gjøre. Aronian har ikke byttet skjorte, og Magnus åpner ikke med A tre.
Magnus går for dronningbonden to steg frem. Bryter da Aronians eget førstetrekk mot ham. Aronian med hesten. Magnus nå hadde suksess med trekket springe til F tre da han spilte mot Giri. Velger nå det igjen. Bonde til G seks fra Aronian. Magnus valgte da løper opp til G fem mot Giri, og det fungerte veldig fint. På en annen side så vil jo nå Aronian ha vurdert det partiet.
มินี่ไปหาซื้อมาได้แล้วพี่น้องบ่แม่นว่าไอ้บ่รู้ว่าแม่นที่นางเคยมักกินบ่ที่ว่ากินอยู่ <clears throat> ที่ที่ทำงานนะคะที่ว่ามันเป็นตับนะ
System igjen, C fire.
คิดว่านะคิดว่าอาจจะใช่
Fra i en kongeåpning, så det er mange Det er litt
เขากินได้เลยบ่หรือว่าจะต้องเอาไปเฮ็ดหยังก่อน
Jeg tror at Magnus sender løperen opp og, og gjentar den
อืม แม่นอยู่
åpningen
แต่ว่าจะต้องเอาไปเฮ็ดอิหยังก่อนบ่
Giri i fjerde partiet fra den matchen.
บ่รู้อ่ะ
Det var jo en situasjon
กินกับข้าว
den samme
แต่ตอนกินอยู่ที่ทำงานมันคือออกแบบว่า
ledet.
เข้มๆแล้วก็มีน้ำมันต้องเอาไปผัดบ่ผู้ใดฮู้บอกในนางเด้อต้องเอาไปผัดบ่
På denne avgjørelsen i en situasjon han jo har spilt for bare to dager siden.
Hva forteller det oss?
Ser ut som han er et annet sted mentalt, eller? Ja, og så forteller det oss at han kanskje ikke har så stor tro på det der løpe G fem-trekket
อืม
som det virket for oss da han spilte det mot Giri. At han her mener ja, ok, det var godt nok for ett parti når motstanderne ikke visste at det var den planen jeg ønsket å gå for. Men nå som Aronian har hatt muligheten til å forberede seg, så velger jeg en annen retning. Og den andre retningen, det er å spille dronning, løpebonden to steg fram og kjøre offensivt på med bøndene. Løperen fullfører sin fianchetto, peker inn mot midten, ut med hesten fra Magnus. Rokade fra Aronian. Magnus får da veldig god kontroll i midten
อืม เผ็ดดีไป
med sine bønder. Dette er den kongeindiske åpningen, og det er regnet som den mest aggressive åpningen svart kan spille eh, mot eh, Magnus sitt eh, første trekk.
Det betyr at Levon Aronian da går for seier?
Uten tvil.
Spennende! Hva, hva syns du om de første trekkene så langt, Hans Olav? Er det mange som har spilt allerede?
Ja, dette er det veldig mange som har spilt, men
B F tre kan bli noen sånne klassiske konge, eh, klassiske kongedisk-kappløp, hvor hvit eh, blokerer sort, eh, blokerer kort og spiller på dronningføyen, og sort eh, gyver løs med motangrep på kongeføyen. Men det kan gå i mange ulike retninger også. Nå løper D tre er et spill langt fra er det vanligste trekket.
เอาไว้เผ็ด
Magnus. Vanligvis så går denne løperen kun ett steg frem. Magnus velger istedenfor å gå to steg med den. Aronian med bonden i midten utfordrer da eh, hvits overlegenhet der. Magnus eh, tar steget frem, eh, og da skal vi kanskje få se hvorfor det er mindre populært å sette denne løperen to steg fram enn ett steg
เอาเขาก่อน
Og det er fordi at den løperen her nå blir et angrepsmål for svarts hester. Og når Aronian går ut på kanten med hesten, så vil den hesten etterpå komme inn mot eh, midten og prøve å slå ut hvits løper. Og den planen, den var Magnus eh, ikke interessert i i det hele tatt. Han ønsket ikke at den svarte hesten trygt skulle komme seg inn til feltet F fire, og derfor velger Magnus å sende bonden sin et steg frem. Bonden da tar kontroll over det som var den svarte hestens destinasjon. Det er
อืมเผ็ด ลองกินข้าวเบิ่งพี่น้อง
Så selv om kongen disk har vært en åpning som har vært veldig mye
อันนี้ว่าจะต้องเอาไปผัด
klart å koble seg
กับน้ำมันแง่ๆเลย
der også.
Hvilke trekk her er det da som er denne nyheten, altså det nye i, i, i sjakkpartiet du mener vi kanskje har sittet hjemme på rommet og forberedt eh, sammen med trener eller alene og bare ventet på sjansen til å bruke?
อืม
G tre er veldig uvanlig, men stillinga, stillinga før det er allerede veldig uvanlig. Så den, det, og nå kom det jo en, jeg vet ikke hva vi skal kalle det, innrømmelse, men det var i hvert fall et eh, Løperen går altså til, vi sa jo at det er vanligere at løperen går til E to enn til D tre. Nå gikk den først til D tre, og så gikk den noen få
อันนี้แหละ
senere tilbake til E to. Det var jo selvfølgelig da en endring av stillinga i mellomtida.
แต่จะต้องเอาไปผัดกับน้ำมัน
Løperen to ganger, da. Ja, Aronian han spilte hesten sin ut på kanten. Ideen for den hesten var å komme opp for å presse mot den hvite løperen. Og Magnus han sier at ok, jeg ser hva du planlegger. Da velger jeg å flytte løperen min før du i det hele tatt kommer i angrepsposisjon. Og den løperen, den tar da og sniker seg inn mot kanthesten svart har stående der. Aronian kunne kjørt på med bonden sin og prøvd å skape kaos så fort som mulig. Det valgte han bort. Istedenfor så Spiller han dronningen sin et hakk til siden, sånn at den dronningen i noen varianter gir støtte dit hesten nå står. Men det gjorde store utslag på prosentene, som hopper opp i Magnus sin favør.
Og vi har jo fått et trekkforslag etter hvert her fra eh, Lars, som sier at han tror snart at Magnus oppdager at han glemte å spille trekket A tre i første trekk, og kommer til å gjøre det snart. Og det kan jo være litt nærliggende det du forklarte, Ludvig, om den springeren kanskje skal flyttes fremover. Så det syns jeg var faktisk et litt interessant resonnement, men et godt
พ่อใหญ่เอาไปคุยกับหมู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
Magnus valgte først
กินแล้วแล้วคือบ่นอน
løperen sin, får den løperen opp i god posisjon. Aronian velger da å rykke frem med sin bonde. Den bonden, den blir slått ut med en gang. Aronian kommer da ut med sin løper. Og vi har en spennende stilling, sjanser
อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
begge parter, og en situasjon der datamaskinen mener hvit står mye bedre.
อืม
Det er ganske spennende på brettet, og det er sikkert høy puls hos spillerne. Sverre, du er i
ฝรั่งเขาจะกินกับขนมปัง
Hvordan utenfor spillelokalet?
เขากินกับข้าว มันก็เข้ากันอยู่เด้อล่ะ แซ่บพร้อม
Må jeg bare gjøre akkurat det samme. Jeg har jo ikke tilgang til Ludvig der hvor jeg står, så da får jeg i stedet vente til Alejandro Ramirez. Så Alejandro, han har stilt opp brettet slik som han ser på det. How, how would you consider the position right now?
Double edged, and I love the approach that Levon is taking to this game. After a very
พอแล้ว
defeat with the white pieces, he comes back
ไปแล้วค่ะ พักผ่อนแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว อืมคักขนาดค่ะขับรถข้ามมื้อข้ามวันข้ามคืน
He's not afraid to take Magnus on immediately.
แต่ที่จริงแล้ว
Of course, he could have
ขึ้นภาคเหนือก็บ่ไกลเด้
tried to recover the match point.
ถามว่าไกลบ่มันก็
I don't want to give
เฮาขับรถเรื่อยๆพี่น้อง
in and coming in
อีนางใช้เวลาจากโรงแรมเมื่อวานนี่ก่อนที่จะข้ามข้ามเรือเกาะลูลูฟุตเนาะค่ะเนาะ
Type of King's Indian, especially with the
โอ้ยสิเริ่ม
white, he's going to have this control.
แปดโมงครึ่งออกมายิ่งตรงมาเลยพี่น้องอีนางบ่ได้แวะไหนบ่ได้แวะนอน จะแวะก็แค่เติมแบตรถ
Task to do even
เติมแบตรถสิบถึงยี่สิบนาทีต่อครั้ง เติมอยู่ประมาณ
Earlier you said if, if
อ่าเจ็ดแปดครั้ง
Magnus thinks
แล้วทุกครั้งที่เติมแบตรถก็จะเข้าห้องน้ำไปในโตอีหยังประมาณนี้นะแล้วก็ขับรถตลอดยิ่งยาวตลอดใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนพี่น้อง มาถึงเมือง Gol เนาะค่ะเนาะมาถึงเมือง Gol แต่ยังแต่ยังแต่ยังบ่ทันถึงบ้านอีนางดีดอก บ้านอีนางจะต้องขับไปอีกสี่ชั่วโมง ถึงจะถึงบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะ พี่น้องค่ะ ประสบการณ์เที่ยวในนอร์เวย์นะพี่น้องเนาะขับรถเที่ยวนอนเต็นท์ค่ำไหนนอนนั่นพี่น้อง อืม แต่นี่ก็ค่ำแล้วก็มานอนขับต่อ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ แล้วคลิปหน้าอืมอีนางคิดว่าอีนางสิขึ้นไปหาเห็ดอยู่ข้างบน อยู่ทั้งหมดข้างบนเขาอยู่แคมปิ้งนี่แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปหาเบิ่งเห็ดว่า เอ่อเห็ดเห็ดมีหลายหรือมีน้อยเพราะว่าข้างทางที่นางขับผ่านมาอยู่ภาคเหนือเห็ดหลายหลายพี่น้องค่ะอยู่ ถนนมอเตอร์เวย์แต่ว่าอีนางบ่สามารถจอดได้ เนาะค่ะบ่สามารถจอดได้แต่อีนางจะขึ้นไปเบิ่งข้างบนบนเขานี่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่อ่าเขามาติดตามเราไปเที่ยวนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะจังใดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Så kan vi anta.